แต่ให้แม่สมพรหน่อยสิ
เท่าเงือกเราได้คู่มือ เงือกมานานเราได้ เงือกเราได้ไปบอกเก็บเขาหายมาพี่ยังว่ามาอยู่
เออ
ไปทำเงือกขึ้นหนังเลย
ขันกับว่ามีอะไรบาดนี่ปูขันแม่สมพร
เสียเมดบานนี่คันว่า
หาว่า เสียมัดขัน
ขายกับว่าไม่ดอกไม้กับเมดบาน
คนกับว่ามาให้กันโอ้ย
เงินใช้ค่ายกับว่าไม่บาน
เงินใช้ค่ายกับว่ามีแบบนี้ปู
มาเป็นมีอีกแล้ว
เออ
ว่างหายกับเป็นมีที่เก้าบาท
ใส่ให้ปูก่อนให้แม่สมพรก่อน
เออเป็นมีอีนั่งนกยักษ์อีกแล้วเมื่อเท่ากับที่เก้า
หาเหรียญก่อนหาเหรียญก่อน
อ่า
พองั้นจำได้ได้เมื่อเท่าที่เก้า
เอาสวดสวดจำนะปูเนาะ
ว่านี่แต่ชวดชวดว่าอีกแล้วแล้ว
สวดสวดไปเลยบานสวดสวดไปเลย
เบิ่งขันอีนั่งสองพ่อแบบว่าไม่จักบาท
กำลงเลยปู
มันไปจะรอดว่าเด้อ มันไปจะรอดบ่มือเท่าไหนวะพ่อว่า เออเขาอีนั่งสองพ่อ
อืม
ว่าถึงว่าเออไข่แดง
ใส่สวดสวดแล้วปู
ให้มันดังจังแขกมาจังสีแดง ค่ายอีนางสมพรทั้งแบบวันนี้เนาะ
อืม
เอออีนางนกเปียกไทยหายแล้วแสดงว่าไทยถือแล้วเด้อ ไทยจักบาทพอว่าค่ะ อีนางนกเปียกไทย ว่างหันทิพเก่าบาท เป็นมืออีนางนกเปียกทิพเก่า ว่านี่เป็นอี92 บาท ไปมี92 บาทเท่าบาท
เป็นดีเขามาที่หนึ่งเลยบ่ปู
พวกแล้วมาย่ำไหนจะถึงได้ตายกันคุณ
อืม
เป็นมี92 บาทแล้ว อีนั่งสมพร ฮัลโหลบอกเขาได้แล้ว พองวดนี้รอดว่าพอว่าค่ะ งวดถือว่าหนึ่งไหมว่าค่ะ คันมาหาพอกะรอดคันมามากะข้างมือหันละ
ร่วมบ่ปู่
ร่วมจังไร19กับ92ร่วมกันว่าได้นะ ตรงละงวด
อืม
คนละงวด
ร่วมไม่ได้ร่วมไม่ได้
อ๋อก็ละงวดเขียน
คนละงวด19กับ92นะคนละงวดก็เขียนคนละมองทันตัวว่าปึก
เขียนคนละงวด
จ้า
จะไปร่วมให้มันหนักกระเป๋าเพิ่นนะ
เลยเช็คบิลทีเดียวนะปู่
เออแต่เขียนอันนึง19อันนึง92ไปกันตัว
โอ้
ไม่ขี้ร้ายเถอะ ได้บอกเมื่อกี้ว่า
แม่สมพรมาสิได้เช็คบิลทีเดียวซะดอก
เออเทคบินกับแค่นั้นอันกว่าอันนี้จานไม่19จานนี้ 92
โอ้ครับผม
ตั้งขั้นนะจะไปหาร่วม ขั้นร่วมมันถึงได้หลายตัว
<laughs>
จักมา
จัด
เพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย
จัดสามตัวไปเลยแล้วปู
ว่า
ตัดเท้าตรงไปเลยนั่นวะ
ครับผม
ไม่ยากเลย
อืม
เดี๋ยวหันปู
ก็เอาเลขหนึ่งไว้ข้างหน้าเอาเลขเก้าไว้กลางเอาเลขสองไว้ท้ายกระจกเข้า
โอ้
ฉลาดเนาะ
อืม
ผู้ถามก็ฉลาด
อืม
ผู้บอกแห้งเก่งมา
<laughs> อืม
เขียนตัวเดียวไปด้วยทำว่าเร็วมันทัว
เงียนปู
เนี่ยจ้ะปู
อืม
บ่หูจักทับหน้าทับหลังก็แล้วแต่
อืม
คือว่าในที่ 570
อืม อืม
บ่ฉลาดก็แล้วแต่ มันเป็นจังไง แม่วะ
ครับ
ร้องรถมาจอดอยู่บ้านเธอเด้ออยู่ว่าพอ งานหลับพ่อทำไม พิจารณาเริ่ม ชื่อว่าถือหอดเบื่อตังว่าหลายมึง บ่ท่านออกมา แต่วางหวัง เขาประหยัดเนาะ เดือนนี้ถือเดือนประหยัดเด้
อ่า
นี่หน่อยมือปู
ว่าครบหอดถามถือไป
จะได้สิหาเงินทันอยู่ปู
ว่าครบถามถือผู้ใดเป็นนี่เป็นทิ้งกับภาพแล้วเด้อ
หาใส่ใจใครเลย บ่ครบชั้นบ่ครบ30
หามองดูไม่ได้มันเร็ว
หามึงเก็บหามึงเก็บไว้
มันบ่มีหอดถามถือ
เออ
มันเร็วยังว่า
หย่นเข้ามาด้วยปูเอ้ย
เดือนนี้ยังว่าประหยัดได้เลย
ขาดอีกแล้วข้อขาดอีกแล้วปู่
เดี๋ยวเราว่าตายว่าขนาดผ่าแตกวันนี้ข้อขาด ตาที่เอาไปไว้ใช้ว่าอีพ่อว่ากันมาอุกมาอังเขียนให้เจ้าเขา เขียนคือมาเธอเด้อเธอเด้อ
เขียนแทนเธอเจ้าหัว
พ่อเขายังว่าเขียนถือแล้วแต่ว่าผู้ถือมันว่าถือ
แม่นอยู่ปู่บุญบ่มี
แต่ของว่าถือแม่ว่าฉัน
ครับ
พ่อเขายังว่าเขียนถือแล้วเด้อดื่มแล้วด้วย แต่ว่าแต่ของว่าท่านเอา ค่าขี่ที่ ก็เริ่มว่าได้ มันเป็นดังขัน ว่าไม่มาพอว่าบอกแล้วบอกกู สำหรับวันนี้ มาถึงวันที่30ถูกจักว่าหอ30นะ
ครับ
เดือนประหยัด เดือนขี่ที่ จังไรจังมาหอด28มาหอด30ค่ะ
อืม
ถือว่าประหยัดเดือนเนาะ มาเป็นนะ บางหลังลูกร้านตั้งที่ได้เงินได้ ลดเอาแต่ว่ามันก็ค่ายดูนั่นแหละผู้เขาถือผู้ว่าถือหนึ่งตื้อว่าท่าน คือไปเอาใช้ว่าพ่อว่าท่านขายหน้ากับว่าท่านได้ว่าท่าน มาบาอีพ่อนี่แหละว่าท่าน บาขายให้ขายหน้าว่าท่านพ่อได้ไปขายเลย ท้องปีแล้วว่าท่านใดจักเรือว่าท่าน พ่อก็เลยถามเขาดูไปบ่ว่าท่านบ่ท่านดู บ่ท่านยึดบ้านเลขที่หลังเท่าไหร่ บ้านเลขที่เท่าไหร่พอได้ถามเนาะ ท้องปีเขาว่าน้องดูพอเป็นยังเขาคือว่าน้องดู มันมาว่าไรไม่ได้ขี่ตรงว่าท่านเขาก็เลยบอกกล้าเลย บ้านเลขที่เท่าไหร่ พ่อก็เลยถามเดี๋ยวเดือนนี้พ่อ จัดให้มึง บ้านเลขที่เท่าไหร่พ่อก็เลยถาม บ้านเลขที่นะพ่อเอ้ยบ้านเลขที่กะ150บ้านทัน ถามมางวดถือว่านี่บ้านเลขที่150ที่ถูกยึดปะไม่ถูกยึดนะ ที่ได้ขึ้นมาขอ150ขอถามบ้านเลขที่ ได้ขึ้นแทนแน่นอน ทั้งหลังงวดนี้นะ แม้ว่าไม่ว่าถึงยังหน่อยก็ตาม บ้านเลขที่150ใช้จังได้เขากับว่าอยู่ใช้จังได้เขากับว่าอยู่ คือได้ไทยได้ถอนไปก่อนแม่ถูกต้อง คือได้ไทยถอนแล้วบอกว่า บ้านเลขที่1แล้วก็5แล้วก็0จำไว้ จำไว้งามออกแล้วว่าคือ เรื่องพอว่าทางบ่ได้ไทยอีกแล้วบ้านอธิบายอีก ถ้าถึงว่าโทษพออยู่ที่ ไปหาเบิ่งเราได้ว่าเสียบ้านเลขที่5 0ดูค่ะ
สมมุติค่ะ
5 0ดูค่ะ ไปหาเบิ่งหมด บ้าถือยึดปานไหนกับว่าถือยึด บ้าถือยึดปานไหนกับว่าถือยึดมาบ่นบาดทางกาวพอดูเนี่ย พอก็เลยทอดพายุไป ทำรับงวดนี่ได้ไทยไงแล้วลูกเรา บ้านได้ที่150 150พอ มันคือหลายตัวแต่ ที่ว่าออกแค่นั้นไหมการนั่งมาเดือนนี้มันประหยัดพอเขาได้เริ่มบอกเรา ถ้าจะทำมันถือว่าท่านจ้ะ แม่ว่าค่ะ
สรุปเลขเป็นชั่วโมงนะปุ้ย
ตั้งท่านว่าได้ร้าย มันว่าโคตรเดือนเนาะมันพอกระเทิม
จ้า ถ้าสิบ่ฮอด ยาตัว
เอาเข่งเข่งไปเลย แม่ว่า
ครับ
หามาได้6 โตไปเลย งานด้วยว่าท่าน2 โตว่าท่าน เอา3 โตไปเลยแล้วมาหาแท้
ครับผม
ไม่ต้องรวมนะของอีนางสมพรนางหนัก19ที่คาดเขียนก็เอา92ไถ่ท้ายไปเลย มันก็เลยเป็นคาย192เข้าใจไหม ค่าย192บ้านเลขที่150จบข่าว สำหรับวันนี้ เพราะว่าเดือนนี้ประหยัด พ่อก็เลยได้บวกเชื่อรัก6 ตก มันเป็นดังทางลูกหลานดังเสียตังนะ เขียนไว้หน้าผากดิ้งเราด้วยอีกว่าเราพ่อว่าท่าน ดิ้งเราด้วยว่าเขียนใช้หน้าผากเราเขียนใช้จอเพ้อเวอร์ยกเก้าเก๊เก้าเก๊เก้าเก๊ว่าท่านจะขั้วหมายหนังพอว่าท่านบอกเขียนอย่างเก้าเก๊ เขียนไว้ดูพอว่าท่านแต่ว่าแต่ของกับว่าเลยเอา มา เขียนให้แต่เขาอื่น
ครับ
อีร่างนกเปียกก็คือกัน งวดนี้ก็จะเขียนให้เขาอีกได้อีร่างนกเปียก เขียนให้เขา
เขียนไว้แล้วปู่192นี่
แต่ว่าเจ้าของบ่ถือ ถ่ายพวกเราพ่อถ่ายโค้งสุดท้ายว่าค่ะ คือว่าโค้งสุดท้ายตายหมด ไปเมื่อเนาะ บ่คือผู้เอาที่แรกๆนะว่ารอดตายนะว่า ต่อไปกูสิเฮ็ดจังถือแล้วว่าแต่กูเบิ่งปู่ตาว่าค่ะ กูสิเบิ่งแต่มือต่องวดนั่นล่ะต่อไปกูบ่เบิ่งอีกว่า นายว่าซั่น กูบ่เอาชุดไทยล่ะกูได้ตายทำว่าได้เขาทึ่งว่าซั่น บอกมาที่แรกกูก็ถือแล้ว เมื่อวันที่10ที่กุมภาพันธ์เราได้ท่าดอกกุหลาบ99ดอกพ่อกระโรยรถลง97หันบ่เบิ่งต่อกูได้แล้วที่ว่าซั่น สมพรก้าวเต็มนะ เอามาสมพรคุณนอนเถอะ ว่าลูกปุดว่าทาน จัดให้เลยมึงเก่า ไปจังไหนไปจังไหนข้างตึงไปแบบ ยายถามไอ้นั่งสองท่อเนี่ย เอาเท่านี้ละ
โอ้
แม่ยังอีก
FC รวมทำบุญครับของยิ้มครับแตงโมครับ
ไอ้ว่าถือกับมาที่ โอ้ยพอหาเราไอ้คนถือหลายขึ้นนะ
คนถือหลายอยู่
โอ้พอกับว่าไปคือว่ามีคนได้รางวัลไง ของไอ้นั่งว่ากัน
ก็สิตรวจอยู่
เอาหายไม่ถกไม่หลักไม่ถกไม่หมานนะลูกเด้อรวยรวยเฮงเฮงปังปังให้ได้ตองว่ะ ได้แค่ไหนเนาะ ได้รู้ดอก มือนี่อดเอาสักวันของแต่ว่าที่17บ่ทำหอมมาที่หนึ่ง ได้รู้แล้วลูกเด้อ เอาไข่โชคไข่หมานรำรำรวยรวยเขาผูกเขาข้อหลังหลัง
ครับ
แล้วเขียนให้แต่เขาหลายถ้ากันชื่อเอาแล้วผู้เขียนมาหลายจนแขนหน้าแป้งแทง ผู้ถือกล้องกับอยากตายมาหาให้เขาไปกระวิโตน รากว่าทาง ป้าคือเขา พอวันไปผู้โด่งใจเข้ามา เพราะจากถุงงาม ไม่หมดทุกรวมบาท รากไปวันว่ามันเอาเอวที่หกไป พอว่าไปว่ามันเอวที่หกก็มันขากล้องว่าทางว่า ป้าที่พ่อพอว่าไปป้าพกปืนไปพร้อมว่ามาหา ว่ามันพกเอวที่หกถึงได้ไป ว่ามันได้อีกตัวนึงนะ
M16
โอ้ยถือล่องกับว่าล่องยัง เอาละ
เออ
เอาหาไม่ตกไม่หลับไม่ตกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเออรำรำรวยรวย
สาธุ
สาธุ
ค่ะนี่เนาะแนวทางปู่ให้ต่องวดค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีค่ะ